กองทุนหุ้น Asia ในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาผลตอบแทนเป็นยังไงกันบ้าง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Monthly Fund Performance Update นะครับ โดยคลิปนี้เนี่ยเป็นของเดือนกุมภาพันธ์ 2022 นะครับวิวก็จะเอากองทุน TMBAGLF ของทหารไทยนะครับ B-ASIA ของบัวหลวง SCBAOA ของไทยพาณิชย์ KT-AASIA-A ของกรุงไทย แล้วก็ ABAPAC ของ Aberdeen นะครับ เอามาพูดคุยเรื่อง performance ใน 1 เดือนที่ผ่านมา แล้วก็อาจจะมีข้อมูลที่อาจจะเป็นประโยชน์ต่อการตัดสินใจการลงทุนนะครับ ก็นำมาจากหลาย ๆ ที่นะครับ เอามาประกอบกันมาเล่าสู่กันฟังนะครับ มาเริ่มกันที่ผลตอบแทนในเดือน กุมภาที่ผ่านมานะครับ อันนี้วิบดึงข้อมูลมาจาก Finnomena ข้อมูลณวันที่ 25 กุมภานะครับ ก็เห็นว่ากองทุนหุ้น Asia เนี่ยก็ติดลบกันทั่วหน้านะครับ ก็ range ในการติดลบเนี่ยก็อยู่ประมาณสัก 2-3% นะครับ โดยกองที่มีการกระจายการลงทุนไปยังภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนะครับ ก็คำว่าเอเชียแปซิฟิกในที่นี้ก็จะกระจายไปฝั่งที่มีออสเตรเลีย นิวซีแลนด์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะติดลบน้อยกว่ากลุ่มนะครับ กองที่ว่าก็คือตัว ABAPAC ของ Aberdeen นะครับ ก็เห็นว่าเนี่ยติดลบกันทั่วหน้าเลยนะครับ และถ้าเกิดไปดูผลตอบแทนเฉลี่ยทบต้นรายปีระยะยาวนะครับ ดูในระยะแบบ 5 ปีเนี่ย ก็ผลตอบแทนก็อยู่ในระดับประมาณสัก 5-7% นะครับ ก็อาจจะถือว่าต่ำกว่าเกณฑ์ความคาดหวังที่วิบตั้งเอาไว้ ก็คือถ้าเป็นกองทุนหุ้น Asia เนี่ยวิบก็อยากจะคาดหวังผลตอบแทนเฉลี่ยประมาณสัก 10% ต่อปี แต่เนี้ยก็ถือว่าให้ไม่ถึงนะครับ แต่ส่วนหนึ่งเนี่ยก็อาจจะบอกว่าไม่ใช่ว่าจะถือลงทุนในกองหุ้น Asia แล้วจะคาดหวังผลตอบแทนระดับ 10% ไม่ได้ก็อาจจะไม่ถึงขนาดนั้น เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยถ้าดูแบบ 1 ปีย้อนหลังเนี่ยก็อาจจะเป็นช่วงที่ค่อนข้างเลวร้ายนะครับสำหรับกองทุนหุ้น Asia เพราะว่าติดลบกันไปในระดับประมาณเกิน 30% ขออภัยครับเกิน 10% เลยทีเดียว โดยเฉพาะที่หนักมากก็อย่างเช่น SCBAOA เนี่ยผลตอบแทนย้อนหลัง 1 ปีเนี่ยติดลบไป 35% เลยทีเดียวนะครับ อย่างไรก็ตามถ้ามาดูผลตอบแทนแบบ calendar year นะครับก็คือไม่ได้เอาผลตอบแทนมาพ่วงแบบว่าคิดต่อๆกันเป็นแบบทบต้นรายปีเนี่ยก็จะเห็นว่าผลตอบแทนในปีปฏิทินเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็ทำได้ดีนะครับในแต่ละปีที่ผ่านมาเนี่ยก็อย่างที่บอกไปอาจจะมีแค่ในช่วง เนี่ย1ปีที่ผ่านมาที่มันมีภาวะที่เนี่ยตลาดหุ้นฝั่งประเทศจีนเนี่ยมีการเข้มงวดทางการควบคุมกิจการเทคขนาดใหญ่เนี่ยก็เลยทำให้ตลาด กองทุนหุ้น Asia เนี่ยมันติดลบลงมามากนะครับ อีกประเด็นหนึ่งที่อาจจะชี้ให้เห็นก็คือในการดูผลตอบแทนแบบ calendar year เนี่ยเราก็จะเห็นได้ชัดนะครับ ว่ากองทุนอย่าง SCBAOA เนี่ย ที่บอกว่าที่ผ่านมาผลตอบแทนย้อนหลัง 1 ปีเนี่ยมันติดลบรุนแรงมากลบ 35% นะครับแต่ลองมาดูถ้าเกิดเป็นผลตอบแทนแบบ calendar year เนี่ยก็จะพบว่า SCBAOA เนี่ยเวลาที่เขาทำผลตอบแทนชนะเพื่อนเนี่ยเขาทำชนะแบบฉีกขาดกระจุยเลยนะครับ อย่างเช่นในปี 2017 เนี่ยคนอื่นเขาได้กัน 10 20% 30% SCBAOA เนี่ยซัดไป 60 นะครับ ในขณะที่ดูอย่างเช่นปี 2019 นะครับคนอื่นเขาได้กันหลัก 10% ไม่เกินประมาณสัก 15% SCBAOA ซัดไป 36 นะครับ ปี 2020 เนี่ยคนอื่นเขาได้กัน 10 20 30% SCBAOA ซัดไป 46% ครับ ปี 2021 ก็เช่นกัน อ๋อไม่ปี 2011 2021 ไม่นับขออภัยก็ดูแค่ 3 ปีนี้ก็พอ 17 19 20 นะครับ มันก็อาจจะบ่งบอก character ของกองอย่าง SCBAOA ได้ว่าเวลาเขา ทำผลตอบแทนได้ดีเนี่ยก็จะดีแบบชนะเพื่อนฉีกไปเลย แต่เวลาที่ทำผลตอบแทนได้แย่มันก็จะแบบว่าแย่ผิดเพื่อนเขาเลยเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นในปี 2021 เนี่ยคนอื่นเขาอย่างตัว KT-AASIA เนี่ยเป็นบวกนะครับ แต่คนอื่นเขาก็ 1% ลบ1ลบ3แต่ SCBAOA นี่กระชากลบ 19% เลยนะครับในปี 2021 ที่ผ่านมานะครับ เอาล่ะทีนี้มาดู Top Holding ในแต่ละกองกันครับ เริ่มที่ B Asia กันก่อนนะครับ B Asia เนี่ย ที่เราอาจจะคุ้นหูกันนะครับ ก็อย่างเช่นไต้หวัน Semiconductor นะครับ อันนี้วิพูดหลายที่ละพูดฟังย้ำอีกทีคือว่าเป็นบริษัทผลิตชิป Semiconductor ที่อยู่ที่ไต้หวันนะครับ ก็ถือว่าเป็นบริษัทผลิตชิป Semiconductor อันดับที่เป็นอันดับหนึ่งของโลกเลยนะครับของ Market Share อันดับหนึ่งนะครับ Tencent อันนี้ที่จีนเรารู้อยู่แล้วนะครับ Samsung อันนี้ก็ผลิตมือถือนะครับ แต่นอกจากมือถือเนี่ยอีกส่วนหนึ่งที่ Samsung ทำรายได้ได้ดีก็มาจากการผลิตชิป Semiconductor เหมือนกันนะครับ Alibaba คุณแจ็คหม่าอันนี้เรารู้จักกันอยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็นของอินเดียนะครับ Housing Development Finance นะครับ ตัวย่อมันคือ HDFC Bank นะครับ ก็จะเป็นธนาคารในอินเดียนะครับ ICICI อันนี้ไม่แน่ใจออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับ ก็เป็นธนาคารที่อินเดียเช่นกันนะครับมิ่งหยางสมาร์ทอันนี้ยังไม่ได้หาข้อมูลมา JD.com ก็เป็นค้าปลีกค้าขายออนไลน์ของที่เมืองจีนนะครับ แต่ที่เกิดเราเห็นเป็นธงสหรัฐอย่างเงี้ย ก็เพราะว่าเขาจดทะเบียนแบบไปจดทะเบียนในตลาดหุ้นสหรัฐนะครับ AIA อันนี้เราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตัว Larsen and Toubro อันนี้ไม่แน่ใจยังไม่ได้หาข้อมูลนะครับ อันนี้ก็คือ Top Holding ของ B Asia ที่พี่อยากจะให้สังเกตคือที่ตีกรอบสีฟ้าไว้นี่ครับ ก็เห็นว่าในช่วงผลตอบแทน 1 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย หุ้นที่กองทุน B Asia ลงทุนอยู่เนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็ติดลบกันทั่วหน้า ดังนั้นก็ไม่น่าแปลกใจที่ตัวกองทุน B Asia จะติดลบนะครับ แต่ถ้าเกิดอย่างที่บอกว่าอันนี้เป็นผลตอบแทนช่วงสั้นแค่ 1 เดือนนะครับ แต่ถ้าเกิดดูผลตอบแทนที่ลงทุนมานานๆในกิจการเหล่านี้ก็จะเห็นว่าแทบจะทั้งหมดเนี่ยเป็นบวกหมดเลย ก็จะมีแค่ตัวอาลีบาบาของคุณแจ็คหม่านั่นแหละที่โดนไม้เรียวนะครับจากทางรัฐบาลจีนเนี่ยเข้มงวดกวดขันมากก็ผลตอบแทนในช่วง 3 ปีก็ยังติดลบอยู่เลยนะครับในขณะที่คนอื่นเขาปิดบวกกันหมดแล้วนะครับ มาดูกองของทหารไทยกันบ้าง TMBAGLF นะครับ อันนี้ก็ Master Fund ชื่อ Schroder นะครับของ Schroder ก็ ยี่ห้อตัวหน้าหุ้นที่เมื่อกี้อาจจะไม่ซ้ำกันก็จะมีตัว LG Chemical นะครับ อันนี้ก็ ชื่อเป็น Chemical นะครับ แต่ก็มี ส่วนรายได้ส่วนหนึ่งก็มาจาก Semiconductor เช่นกันนะครับ MediaTek ของไต้หวันนะครับ อันนี้ก็เป็น Semiconductor นะครับ HSBC Bank นะครับ อันนี้ก็เป็นธนาคาร Amperex Tech อันนี้น่าสนใจครับ เป็นบริษัทที่ผลิตตัวแบตเตอรี่สำหรับรถยนต์ไฟฟ้านะครับ ซึ่งอยู่ในจีนแผ่นดินใหญ่ อันนี้ก็เป็นธุรกิจที่ถือว่าน่าสนใจ แล้วก็ได้รับแรงสนับสนุนจากนโยบายของประเทศจีน ที่อยากจะผลักดันเรื่องเทคโนโลยีตัวรถยนต์ไฟฟ้าด้วยนะครับ แล้วก็มีธนาคาร Standard Chartered นะครับ เหมือนกัน หุ้นแทบจะทุกตัวในกอง TMB ใน Top Holding ของ TMBAGLF เนี่ยผลตอบแทนช่วง1เดือนก็ติดลบแดงเถือกก็ไม่น่าแปลกใจที่ตัวกองทุนก็ติดลบนะครับ แต่ถ้าเกิดมาดูผลตอบแทนในระยะยาวๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็เป็นบวกแล้วก็บวกได้เยอะด้วยนะครับ มาดู SCBAOA กันบ้างครับ กอง Master Fund คือ Morgan Stanley นะครับ หน้าหุ้นที่เราอาจจะไม่คุ้นเมื่อกี้ที่เราพูดกันไปก็จะมีเหมยถวนนะครับ เหมยถวนเตี้ยนผิงเนี่ยก็จะเป็นบริการ Food Delivery อยู่ที่จีนแผ่นดินใหญ่นะครับ Trip.com อันนี้ก็ถ้าเราคุ้นกันก็อาจจะเป็นเหมือนกับ พวกบริการพวก Booking.com Agoda อย่างเงี้ยนะครับก็เป็นจองโรงแรมจองทริปออนไลน์นะครับ Naver Corp อันนี้เราคุ้นอยู่แล้วก็คือแอปพลิเคชัน Line ที่เราใช้กันนั่นแหละครับ เคียวโฉเหมาไถอันนี้ที่ออกเสียงผิดขออภัยอันนี้ก็คือเหล้าเหมาไถของที่เมืองจีนนะครับ ตัวคูแปงอันนี้ที่ออกเสียงผิดก็ขออภัยอันนี้ก็เป็นเหมือนกับอีคอมเมิร์ซของที่เกาหลีนะครับ อันนี้โฟซานี่ไม่แน่ใจแล้วนะครับ Morgan Stanley ก็สถาบันการเงินนะครับ ไอตัว KE นี่ไม่แน่ใจยังไม่ได้หาข้อมูลนะครับ ก็เช่นกันนะครับอันนี้ก็ปิดบวกปิดลบสลับกันนะครับแต่ส่วนใหญ่ถ้าเกิดผลตอบแทนระยะยาวของหุ้นเหล่านี้เนี่ยก็มักจะให้ผลตอบแทนเป็นบวกนะครับ มาดู KTA Asia กันบ้างนะครับ พอมาดูตัว Top Holding ของ KTA Asia เนี่ยสิ่งที่สังเกตได้ว่ามีความแตกต่างจากกองเอเชียอื่นๆ ก็คือกอง KTA Asia ซึ่ง Master Fund คือ Fidelity Fund Pacific Fund เนี่ยนะครับเขามีการกระจายลงทุนไปในญี่ปุ่นค่อนข้างเยอะนะครับ ก็จะมี Rakuten นะครับที่เป็น ตัว e-commerce นะครับ มี Digital Garage Coconala นะครับ Fujibo Holding อันนี้สารภาพเองก็ยังไม่ได้หาข้อมูลมาว่าคืออะไรบ้าง แต่ความต่างที่เห็นได้ชัดก็คือว่าในบรรดากองทุนเอเชียทั้งหมดเนี่ยที่ สนใจแล้วก็ list มาให้ดูวันนี้เนี่ย มี KTA Asia -A นี่แหละที่มีการกระจายไปญี่ปุ่นค่อนข้างมากนะครับ ก็อาจจะมีความที่อันนี้เป็นความแตกต่างจากคนอื่นเขา ตัวผลตอบแทนในหุ้นที่เป็น Top Holding ในช่วง1เดือนก็ส่วนใหญ่เป็นบวกนะครับ ส่วนใหญ่เป็นบวกก็ถือว่าส่วนใหญ่ก็ถือว่าดีเลยแหละ แต่ว่าตัวกองแม่ก็ยังติดถ้าพี่ขอไปดูผลตอบแทนกองแม่นิดนึงของกองในไทยนะครับ ก็ถือว่ายังติดลบอยู่นะครับ ติดลบอยู่ นะครับ แล้วก็น่าจะประมาณนี้ก็ถือว่าดูเป็น top holding กันละกันนะครับ มาดู ของกองสุดท้ายนะครับของ Aberdeen ชื่อ ABAPAC นะครับกองแม่ก็คือ Aberdeen Standard นะครับ Asia Pacific Equity Fund นะครับ หน้าหุ้นก็มีความใกล้เคียงนะครับกองอื่นๆแต่ตัวนี้อย่างที่บอกไปว่าก็จะมีการกระจายไปออสเตรเลียนิวซีแลนด์นะครับ ก็เห็นว่าจะมีเนี่ยตัว CSL เนี่ยอันนี้ลืมหาข้อมูลมาให้นะครับว่าเป็นกิจการอะไรอยู่ที่ออสเตรเลียนะครับ ผลตอบแทนส่วนใหญ่ของหุ้นที่เป็น Top Holding ก็ติดลบนะครับในช่วง1เดือนที่ผ่านมาแต่ในระยะยาว3ปีเนี่ยก็ปิดบวกกันหมดนะครับแล้วก็บวกกันในระดับที่ เกิน2หลักซะส่วนใหญ่นะครับมี3หลักด้วยอย่างเช่น TSMC เนี่ยบวกเป็น 100% เลยนะครับแล้วก็ ASML ของที่เป็นตัวโรงงานผลิต เป็นบริษัทที่ผลิตเครื่องจักรในการผลิตเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยบวก 200% เลยนะครับในช่วง3ปี นะครับเอาละเมื่อกี้พูดถึงผลตอบแทนของกองไทยแล้วก็พาไปดู Top Holding มาแล้วนะครับทีนี้เราจะมาเอากองทุนเมื่อกี้ที่พูดกันเนี่ยเอามาพลอตโดยเทียบผลตอบแทนเทียบกับความเสี่ยงนะครับ วิธีการดูกราฟนี้นะครับก็ดูแกนตั้งก่อนแกนตั้งเนี่ยเป็นแกนเรื่องความเสี่ยงนะครับถ้ากองไหนที่อยู่สูงๆเนี่ยก็จะแปลว่าเสี่ยงสูงนะครับกองไหนที่อยู่ล่างๆก็แปลว่าเสี่ยงต่ำนะครับส่วน part ที่เป็นแกนนอนอันนี้คือผลในวัดในเรื่องของผลตอบแทนนะครับวัดในเรื่องผลตอบแทน ถ้าเกิดสมมุติว่า เดี๋ยวนะ ขออภัยอันนี้วิบขอเริ่มใหม่นะครับ แกนตั้งอันนี้เป็นการวัดผลตอบแทนนะครับแกนตั้งเป็นการวัดผลตอบแทนถ้าสูงๆเนี่ยก็แปลว่าให้ผลตอบแทนที่ดีถ้าต่ำๆเตี้ยๆกองที่เตี้ยๆก็แปลว่าให้ผลตอบแทนน้อยนะครับแกนตั้งเป็นเรื่องของผลตอบแทน ส่วนแกนนอนเป็นเรื่องของความเสี่ยงนะครับแกนนอนเป็นเรื่องของความเสี่ยงถ้า เบ้มาทางขวาเนี่ยก็แปลว่าเสี่ยงสูงมากนะครับถ้าเบ้มาทางซ้ายก็แปลว่าเสี่ยงต่ำกว่านะครับเอาละทีนี้เมื่อเราเอาผลตอบแทนมาเทียบกับความเสี่ยงนะครับก็จะได้ดังต่อไปนี้นะครับ ถามว่าเราอยากได้แบบไหนนะครับสิ่งที่เราอยากได้เราก็อยากได้กองที่อยู่บนๆนะครับสูงๆแล้วก็ค่อนมาทางซ้ายเพราะแปลว่าเป็นกองที่ให้ผลตอบแทนดีและก็ความเสี่ยงต่ำนะครับปรากฏว่ากองที่เข้ามาในเกณฑ์ที่อยู่บนซ้ายๆเนี่ยก็จะมีเนี่ยครับตัว ABAPAC ของ Aberdeen เนี่ยอยู่บนสุดซ้ายสุดนะครับ รองลงมาก็จะเป็น TMBAGLF ของทหารไทยนะครับแล้วก็ตามด้วย B-ASIA แล้วก็ KT-AASIA-A ของกรุงไทยนะครับ ส่วน SCBAOA วิบไม่แน่ใจว่าทำไมวิบลองคีย์ข้อมูลไปใน ft.com แล้วมันไม่โชว์นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรถ้าดูจากสไตล์เมื่อกี้เนี่ยก็เดาว่า SCBAOA เนี่ยก็น่าจะอยู่แบบ higher risk higher return นะครับน่าจะให้ผลตอบแทนที่สูงแหละแต่ว่าความเสี่ยงก็น่าจะสูงตามไปด้วย นะครับอันนี้เป็นการคาดเดาเนาะ ทีนี้มาลองเปรียบเทียบกันโดยใช้สไตล์แบบhigh conviction นะครับหรือว่ามีการมั่นใจในการลงทุนมากก็เลยลงทุนกระจุกในหุ้นแค่ไม่กี่ตัวนะครับแล้วก็ เทียบกับอีกประเภทหนึ่งที่เรียกว่าเป็น well diversified ก็คือมีการกระจายตัวของหุ้นที่มากกว่านะครับ วิบก็เลยลองขีดเส้นประสีฟ้าตรงนี้มาให้นะครับโซนซ้ายเนี่ยวิบมองว่า ขออภัย กองเอเชียเนี่ยมันวัดเรื่อง high conviction กับ well diversified ได้ยากนะครับแต่ที่วิบตีเส้นประสีฟ้ามาให้เนี่ยก็คือว่า ฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นกองที่ลงทุนในแบบเอเชียที่ไม่ได้มีการเน้นกระจายไปที่ ตัวออสเตรเลียและนิวซีแลนด์นะครับถ้าเป็นฝั่งเอเชียแบบที่ไม่มีออสเตรเลียนิวซีแลนด์เนี่ยก็จะมี3กองมี B-ASIA TMBAGLF แล้วก็ SCBAOA นะครับ3กองนี้ก็มีความกระจุกตัวในการลงทุนหุ้น10ตัวที่มีน้ำหนักมากที่สุดเนี่ยใกล้เคียงกันนะครับก็อยู่ที่ประมาณสัก 40-50% นะครับ ส่วนฝั่งขวานะครับจะเป็นฝั่งเอเชียแปซิฟิกนะครับก็จะมีการกระจายไปออสเตรเลียนิวซีแลนด์นะครับแต่ที่พิเศษก็คือตัว KT-AASIA เนี่ยมีไปญี่ปุ่นด้วยนะครับ ก็จะให้เนี่ยวิบก็ตีกรอบว่ามีไปญี่ปุ่นถึง 30% ทีเดียว แล้วก็ KT-AASIA เนี่ยการกระจุกในหุ้น10ตัวแรกเนี่ยมีแค่ 18% ในขณะที่ตัว Aberdeen เนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ที่ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็ใกล้เคียงกับฝั่งที่เป็นเอเชียที่โดยที่ไม่รวมออสเตรเลียนิวซีแลนด์นะครับดังนั้นถ้าจะวัดในแง่ของการ high conviction กระจุกการลงทุนกับ well diversified ที่มีการกระจายตัวเนี่ยอันนี้อาจจะสำหรับกองทุนเอเชียที่เอามาวัดวันนี้อาจจะไม่ใช่เกณฑ์ที่เอามาวัดได้ดีนะอาจจะต้องเทียบว่าเราอยากได้กองที่เป็นแบบเอเชียหลักๆจริงๆนะครับก็ไม่รวมออสเตรเลียนิวซีแลนด์หรืออยากได้กระจายไปออสเตรเลียนิวซีแลนด์ด้วยหรืออยากได้กองที่มีออสเตรเลียนิวซีแลนด์แล้วมีเติมญี่ปุ่นเข้าไปด้วยก็ต้องเป็นกรุงไทยก็มีให้เลือกแค่กองเดียวนะครับประมาณนี้ นะครับทีนี้เอาล่ะในเรื่องของความกระจุกตัวในการลงทุนกับการกระจายตัวในวิบภาพนี้อาจจะชัดกว่านะครับอันนี้ดึงข้อมูลมาจาก Morningstar มาดูเลยว่าเขาเลือกจำนวนหุ้นที่ลงทุนนะกี่ตัวนะครับอันเนี้ยที่เห็นชัดก็คือนี่ครับ SCBAOA เนี่ย High Conviction ของจริงครับ เลือกลงทุนในหุ้นเพียงแค่37ตัวเท่านั้นนะครับถ้าเทียบกับกองเอเชียอื่นๆนะครับลงทุนเนี่ย B-ASIA เนี่ย58ตัว TMBAGLF 64ตัว AOSBLA เนี่ยมีแค่37ตัวครับ มาดู KT-AASIA-A กันบ้างนะครับอันนี้กระจายสุดๆครับ212ตัวครับ ก็ส่วนABAPAC มี59ดังนั้นถ้าไม่รวม SCBAOA กับ KT-AASIA เนี่ยวิว่าที่เหลือเนี่ยมันใกล้เคียงกันก็คือลงทุนประมาณสัก 50-60 ตัวเนี่ยไม่ได้มีนัยยะแต่ถ้าเกิดมีนัยยะเนี่ย AOA เนี่ย High Conviction นะครับลงแค่37แต่ถ้าจะเอาแบบกระจายการลงทุนมากๆเนี่ยก็ต้องเป็น KT-AASIA เพราะมี212ตัวเลยนะครับ เอาละเมื่อกี้พูดเรื่องของแฮมแล้วทีนี้มาดูข้อมูลทางเศรษฐกิจที่เตรียมมากันบ้างอันนี้ดึงข้อมูลมาจากกรุงศรี Exclusive นะครับ ก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับเศรษฐกิจจีนเพราะว่า กองทุนที่ลงทุนในเอเชียเนี่ยน้ำหนักมันก็จะไปอยู่ในฝั่งจีนเนี่ยประมาณสัก 40-50% นะครับก็เลยต้องเอาข้อมูลเศรษฐกิจจีนมาคุยกัน ก็คือข้อมูลก็บอกว่าอย่างนี้ครับก็บอกว่าเศรษฐกิจจีนเนี่ยตัวเลขทางเศรษฐกิจมันบ่งชี้ว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเศรษฐกิจเริ่มที่จะชะลอตัวแล้วนะครับ แต่ก็คาดว่าหลังจากไตรมาสที่2เนี่ยเศรษฐกิจน่าจะเริ่มฟื้นตัวได้นะครับก็ดูจากประมาณการตัว GDP เนี่ยที่เขา forecast เอาไว้เนี่ยช่วงไตรมาส1เนี่ยก็ จะอยู่ที่ประมาณสัก 4.2 แต่พอเข้าไตรมาส2ก็จะเริ่มเพิ่มขึ้นเป็น 4.6 5.6 แล้วก็เพิ่มขึ้นเป็นระดับเหนือ 5% ก็คิดว่าตั้งแต่ไตรมาส2เป็นต้นไปเนี่ยเศรษฐกิจน่าจะดีขึ้นนะครับดังนั้นก็คาดหวังว่าผลตอบแทนของกองทุนก็น่าจะดีขึ้นในไตรมาส2เป็นต้นไปนะครับ แล้วก็ถ้าวัดข่าวที่น่าจะเป็นปัจจัยเชิงบวกนะครับก็คือว่า ข้อมูลเขาบอกว่าอย่างนี้ครับทุกๆปีเนี่ยที่มีการประชุม National Congress เนี่ยนะครับ หุ้นเนี่ยมักจะปรับตัวเพิ่มขึ้นครับและในปีนี้เนี่ยในช่วงไตรมาสที่4ก็จะมีการประชุม National Congress ที่ว่านี้นะครับเขาก็ให้ข้อมูลมาดูว่า ช่วงที่จะมีการประชุมเนี่ยก่อนที่จะมีการประชุมเนี่ยหุ้นเนี่ยมักจะขึ้นตลอดเลยนะครับก็ให้ดูตั้งแต่ปี97นะครับ2002 2007 2012 2017แล้วก็มีค่า average ดูค่า average ที่เป็นเส้นแดงก็ได้นะครับ สมมติว่าเส้นปะตรงเส้นสีเทาตรงกลางที่ผ่านตรงนี้ที่กำลังเอาเมาส์ชี้ตรงนี้นะครับเป็นช่วงที่จะมีการประชุมก็จะเห็นว่าช่วงก่อนหน้านั้นเนี่ยหุ้นเนี่ยประมาณสัก2เดือน8สัปดาห์เนี่ยหุ้นมันก็จะเริ่มฟื้นตัวขึ้นมาและหลังจากประชุมก็ยังแม้ว่าจะมีการลดตัวลงไปบ้างแต่ก็ยังสูงกว่าจุดเดิมในช่วงก่อนหน้านั้นนะครับ แล้วปีนี้เนี่ยในช่วงไตรมาส 4ก็จะมีการประชุมดังกล่าวแถมการประชุมดังกล่าวของปีนี้ก็จะมีวาระสำคัญก็คือจะต่ออายุการเป็นประธานาธิบดีของคุณสีจิ้นผิงไปอีกนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นแรงหนุนให้ตลาดหุ้นจีนได้อันนี้ก็เป็นข่าวดีให้เรากระชุ่มกระชวยใจกันสำหรับคนที่มีกองทุนหุ้น Asia อยู่นะครับ ข้อมูลต่อมานี้เอามาจากกรุงศรี Exclusive อีกนะครับเขาบอกว่า ปัจจุบันนี้จีนเนี่ยมี การผ่อนคลายนโยบายการเงินมากขึ้นครับเพื่อต่อสู้กับเศรษฐกิจที่ชะลอตัวลงนะครับโดยดูจากยอดการระดมทุนในระบบการเงินจีนหรือที่เรียกว่า Total Social Financing ของเดือนมกราที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าสูงขึ้นมาเป็นประวัติการณ์นะครับของเดือน มกราคมเนี่ยก็ดูจากตรงนี้ก็ได้ครับตัวแท่งขวาสุดตรงนี้นะครับก็เห็นว่ามันสูงสุดตั้งแต่ปี 2017 ที่เขามีข้อมูลในตารางนี้ให้เลยนะครับถามว่าไอตัวการระดมทุนที่ว่ามันมาจากอะไรบ้างนะครับก็จะมียอดการปล่อยกู้ใช่ไหมครับหยวนแบงก์โลนนะครับมีระดมทุนในหุ้นนะครับมีการขายบอนด์มีการออก อันนี้เป็นหุ้นกู้แล้วก็ government bond ก็เห็นว่ามีการระดมทุนเนี่ยสูงที่สุดเลยการที่มีการระดมทุนหรือมีกิจกรรมทางเศรษฐกิจทางการเงินเยอะเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวช่วยที่จะทำให้ เศรษฐกิจเนี่ยมันกระเตื้องขึ้นมาแล้วก็น่าจะส่งผลดีต่อ หุ้นในกองทุนที่เราถืออยู่แล้วก็น่าจะทำให้กองทุนนั้นผลตอบแทน ดีกลับคืนมาได้นะครับอันนี้ข้อมูลก็อาจจะสื่อความได้แบบนั้นนะครับ ต่อมาครับข้อมูลอันนี้เขาบอกว่าตลาดหุ้นจีนเนี่ยมักจะปรับตัวเพิ่มขึ้นครับหลังจากที่ PBOC หรือว่าธนาคารกลางจีนเนี่ยผ่อนคลายนโยบายทางการเงินไปแล้วระยะหนึ่งครับ ลองดูนี้นะครับไอตัวเส้นสีส้ม2เส้นเนี้ย มันคือส้มเข้มกับส้มอ่อนนะครับอันนี้คืออัตราดอกเบี้ยอัตราที่เรียกว่า RRR หรือว่า Reserve Ratio นะครับก็พูดง่ายๆว่าเป็น เงินสำรองที่ธนาคารเนี่ยจะต้องตุนเก็บเอาไว้นะครับเพื่อการสำรองว่าถ้าเกิดหนี้มันจะเป็นหนี้สูญเนี่ยการที่ธนาคารต้องสำรองเงินนี้เอาไว้เนี่ยก็ทำให้ปล่อยกู้ได้น้อยใช่ไหมครับ วิธีการที่จะผ่อนคลายทางการเงินก็คือว่าลดไอ้อัตราเงินสำรองเนี่ยให้มัน ที่ธนาคารต้องเก็บเอาไว้ให้มันน้อยลงจะได้เอาไปปล่อยกู้ได้มากขึ้นนะครับ ตัวเส้นสีส้ม2อ่อนกับเข้ม2เส้นนี้มันก็คือตัวอัตรา RR ที่บอกนี่แหละทีนี้ลองดูอย่างนี้นะครับ ในช่วงปี 2015 เนี่ยที่มีการลด RRR ลงมาเนี่ยลดตัวเงินสำรองที่แบงก์ต้องเก็บเอาไว้ลงมาเนี่ยพอลดลงมาปุ๊บเนี่ย หลังจากนั้นไม่นานครับเส้นสีดำก็คือตัวหุ้นจีนเนี่ยมันก็จะปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ ลด RRR ลงลด RRR หรือว่าเงินสำรองธนาคารลงเนี่ย หุ้นเพิ่มตัวปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับดูช่วงนี้อีกนะครับปี 2018 นะครับ ตัวอัตราเงินสำรองธนาคารเนี่ยปรับตัวลดลงลดลงลดลงนะครับหุ้นก็ปรับตัวเพิ่มขึ้น แล้วก็ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการปรับลดไอตัว RRR หรือว่าเงินสำรองที่ธนาคารพาณิชย์เก็บไว้ก่อนที่จะปล่อยกู้เนี่ยมีการปรับลงไปอีกก็อาจจะเป็นตัวที่เราอาจจะประมาณการว่าในอนาคตหลังจากนี้เนี่ยหุ้นจีนก็อาจจะปรับตัวขึ้นมาอีกก็ได้นะครับนี่ก็เป็นข้อมูลประกอบการพิจารณานะครับ เอาล่ะ ข้อมูลต่อมาอันนี้เอามาจากทางทหารไทยนะครับที่ MBEM Eastspring นะครับเขาก็บอกว่าปัจจุบันเนี่ยการผ่อนคลายทางการเงินของธนาคารกลางจีนเนี่ยยังมีอยู่น้อยนะครับเมื่อเทียบกับอดีต ดังนั้นถ้ามองในมุมหนึ่งก็แปลว่าเขายังมีรูมเหลืออีกมากที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับโดยมองว่า ในปีปัจจุบันเนี่ยก็อาจจะเทียบเคียงได้กับปี 2015 นะครับแต่ว่าอันนี้คือการกระตุ้นในปัจจุบันเนี่ยมันยังไม่พุ่งลงมาตรงนี้นะครับแต่ตอนปี 2015 มันพุ่งลงมาแล้วดังนั้นก็มีความใกล้เคียงกันแต่ว่าก็ยังมีรูมที่จะ กระตุ้นเศรษฐกิจได้อีกนะครับ ต่อมานะครับเขาบอกว่าการล็อกดาวน์ของจีนเนี่ยเราอาจจะเคยได้ยินข่าวนะครับว่าจีนเนี่ยใช้นโยบาย Zero COVID ใช่ไหมครับก็คือว่าเวลาตรวจพบเจอโควิดที่ไหนเนี่ยก็ปิดเมืองล็อกดาวน์กันเลยนะครับ ข้อมูลชุดนี้บอกว่าการล็อกดาวน์ของจีนในระยะหลังเนี่ยมันเริ่มไม่กระทบกับเศรษฐกิจมากนะครับลองดูตอนที่จีนล็อกดาวน์ตอนแรกในปี 2000 ช่วง 2019-2020 นะครับ พอล็อกดาวน์ไปเนี่ยตัวเส้นสีขาวคือยอดการค้าปลีกเนี่ยมันตกลงไปฮวบเลยนะครับ แล้วก็ยอดการผลิตของสินของทางด้านอุตสาหกรรมเนี่ยก็ร่วงลงไปแรงนะครับ แต่หลังๆเนี่ย 2020 2021 ปลายปี 2021 นะครับจะมีการล็อกดาวน์ที่อันนี้อาจจะออกเสียงผิดนะครับ ซีฉวงเนี่ยอันนี้ออกเสียงไม่ได้แต่ก็แปลว่าเป็นการที่มีการระบาดแล้วก็มีการล็อกดาวน์นะครับอันนี้นะนานจริงนะครับแล้วก็ CR นะครับที่มีการระบาด การล็อกดาวน์ใน3ครั้งหลังเนี่ยจะเห็นว่าตัว ยอดการค้าปลีกเนี่ยมันลดลงไม่มากครับลดลงแค่นิดเดียว ลดลงแค่นิดเดียวลดลงแค่นิดเดียวส่วนยอดการผลิตทางอุตสาหกรรมเนี่ยไม่ได้มีการกระเทือนอย่างมีนัยยะนะครับดังนั้นก็อาจจะบอกว่า หลังจากนี้ไปเนี่ยมาตรการการล็อกดาวน์ของจีนนะก็อาจจะไม่ได้กระทบกับเศรษฐกิจของจีนมากนักนะครับก็อาจจะเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ ต่อมามาดูในแง่ของ กำไรของบริษัทจดทะเบียนในจีนนะครับก็มีสัญญาณที่ดีขึ้นนะครับตลาดเซี่ยงไฮ้เนี่ยทรงตัวไม่ลดลงอันนี้คือการประกาศ earning ที่ผ่านมาเนี่ยก็เห็นว่ายังคงตัวอยู่ไม่ได้แย่ลงนะครับในขณะที่หางเสียงเนี่ยดีขึ้นเล็กน้อยอันนี้พยายามมองโลกในแง่ดีนะครับตัวเส้นสีแดงเนี่ยมันผงกหัวขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวที่เป็นดัชนีหุ้นเทคของจีนเนี่ยชื่อว่า NASDAQ Golden Dragon เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยตัว earning เนี่ยมันลดลงมาเรื่อยๆตอนนี้มันเริ่มที่จะหยุดการลดลงแล้วก็เริ่มที่จะ ชะลอการปักหัวลงก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีขึ้นนะครับก็อาจจะมองว่าearning ของบริษัทจดทะเบียนของบริษัทในจีนเนี่ยก็ดูมีสัญญาณที่ดีขึ้นหรือว่าไม่เลวร้ายลงไปกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ถ้ามองในแง่ของ downside risk เนี่ยตอนนี้หุ้นจีนมันติดลบลงมาหนักมากแล้วนะครับถ้าวัดจากพีคในช่วงประมาณสักเดือนมีนาคมปีที่แล้วเนี่ยมันลงมาแบบประมาณ 20% แล้วนะครับดังนั้น มันจะลงไปกว่านี้อีกก็อาจจะถือว่ามี downside ที่จะลงไปอีกเนี่ยไม่มากแล้วนะครับก็อาจจะมองว่าเป็นจุดที่น่าเข้าสะสมหรือเปล่ายิ่งถ้าดูในแง่ของ valuation อันนี้เอาข้อมูลมาจาก Phillip Fund Supermart นะครับ วัดด้วยค่า PE เนี่ยก็ถือว่า PE ของกลุ่มเอเชียเนี่ยรวมถึงจีนเนี่ยทั้งตัวเซี่ยงไฮ้แล้วก็หางเส็งเนี่ยก็ถือว่ามี PE ที่ต่ำกว่าภูมิภาคอื่นๆแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยถ้า PE ของกลุ่มเอเชียเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์สักประมาณ ต่ำกว่า10นะครับต่ำกว่า10อาจจะประมาณสัก13-14นะครับ ตัวของจีนนี่ก็อยู่อาจจะประมาณสัก11-12นะครับในขณะที่ถ้าเกิดเทียบกับตัว S&P 500เนี่ยปาเข้าไปจะ10ประมาณสักเกือบจะ20อยู่แล้วนะครับตัว World Index เนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ที่ประมาณสัก15-16นะครับก็ถือว่าในเกณฑ์สูงดังนั้นถ้าดูในแง่ของ valuation แล้วเนี่ยหุ้นเอเชียก็ถือว่า อยู่ใน เกณฑ์ที่ต่ำกว่าที่ภูมิภาคอื่นก็อาจจะเป็นจุดที่น่าสนใจในการเข้าลงทุนนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ การรีวิวอัปเดตผลตอบแทนกองทุนหุ้นเอเชียในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาประกอบกับข้อมูลที่น่าจะเป็นประโยชน์ต่อการพิจารณาการลงทุนในกองทุนหุ้นเอเชียนะครับที่วิบเก็บรวบรวมมาให้ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะครับก็ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามในคลิปนี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ